โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMP APK นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำการสั่งซื้อ APK แบบง่ายๆนะครับผม ด้วยมือถือนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผม สำหรับคนที่สมัครไปแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปสอนสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม ให้เราคลิกเข้าไปที่สมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับผมในช่องแรกนะครับผมเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมกรอกให้ดูก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการ กรอกอีเมลแล้วก็กรอกชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วนะครับผม ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ ชื่อเฟซนะครับผมชื่อเฟซไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับผม ใส่เป็นชื่อเฟซจริงๆก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นมั่วๆก็ได้นะครับผม นะครับตรงคำเตือนสีส้มตรงนี้นะครับเขียนไว้ว่า โปรดกรอกอีเมลที่สามารถใช้งานได้เพราะว่า จำเป็นต้องใช้เมื่อลืมรหัสผ่านนะครับผม แนะนำให้กรอกเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับผมให้กดปุ่มลงทะเบียนไปเลยนะครับโอเค ผมลืมกรอก ชื่อเฟซนะครับสักครู่นะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กดลงทะเบียนไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราทำเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับผมตัวหน้าเว็บก็จะแสดง หน้าตั้งค่า APK นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อ APK นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เมนูซื้อ APK ก่อนนะครับผมเมนูซื้อ APK จะมีอยู่2ที่นะครับ ที่แรกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงที่เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับผมให้กด ตรงขีดข้างบนขึ้นมานะครับ นี่ครับเมื่อเรากดแท็บขึ้นบนขึ้นมาแล้วนะครับผมให้ไป ที่ซื้อ APK ถาวรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ โอเคจากนั้นให้เราทำการ เลื่อนหา APK ที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับผม ในที่นี้ผมจะซื้อAPK เดี๋ยวผมจะซื้อ APK ตัวที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะครับผม เหลืออยู่ชิ้นเดียวพอดีนะครับโอเค ผมก็ ดูรายละเอียดก่อนนะครับผมว่าแต่ละเวอร์ชันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมกด รายละเอียดขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองอ่านดูนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจในการที่จะสั่งซื้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะปิดไปเลยแล้วกัน จากนั้นให้กดที่สั่งซื้อ APK เลยนะครับถ้าเราตัดสินใจได้แล้วนะครับ จากนั้นหน้าเว็บก็จะแสดง หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ ท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าตรงคูปองส่วนลดนะครับผมมันคืออะไรนะครับคูปองส่วนลดเป็นคูปองที่ใช้ ลดราคา APK นะครับผมซึ่งจะมีแจกในแฟนเพจนะครับผมแฟนเพจนะครับนี่ครับเพจนี้นะครับ โอเค สมมติว่าผมยังไม่มีนะครับผมก็จะไม่ต้องกรอกใส่นะครับผม ผมจะข้ามไปเลยโอเค เมื่อเราตรวจสอบว่า ข้อมูลในส่วนนี้นะครับถูกต้องนะครับเป็นเวอร์ชั่นที่เราต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับผม โอเค จำนวนที่ต้องการที่เราต้องโอนนะครับเห็นนะครับผมเป็น152 บาทนะครับโอเค งั้นผมจะซื้อตัวนี้แล้วก็ทำการโอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปนะครับให้กดตรงที่คำว่าสั่งซื้อนะครับ ท่านผู้ชมมันจะแสดงว่าเครดิตเราไม่เพียงพอนะครับผมโอเคผมลืมขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งไปก็คือเราต้องเติมเครดิตไปก่อนนะครับผมจำนวน152เครดิตนะครับเพื่อที่จะสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้ราคามัน152 บาทเราก็เติม152เครดิตนะครับโอเควิธีการที่จะเติมเครดิตนะครับง่ายๆเลยครับให้กดตรงเติมเครดิตนะครับผมเป็นปุ่มสีส้มที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ทีนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเลือกว่าจะชำระเงินโดยใช้ อะไรนะครับผมก็มี4ช่องทางนะครับทีนี้ผมจะชำระโดยใช้ True Wallet นะครับผมเป็น ง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมี True Wallet แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ทีนี้ให้เรามาโฟกัสตรงนี้นะครับมันจะเป็นเบอร์ True Wallet ที่เราต้องทำการโอนไปนะครับผมเพื่อที่จะเติมเงินนะครับโอเคทีนี้ผมจะโอนไป152 บาทใช่ไหมครับผมก็โอนไปเบอร์นี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้เราหลังจากที่เราโอนให้ไปดูเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับ นี่ครับเลขอ้างอิงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเลข ที่เขียนว่าเลขอ้างอิงนะครับต่อจาก เป็นชุดตัวเลขตรงนี้นะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ ให้เรานำมากรอกใส่ตรงช่องนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการกรอกดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะกรอกเดี๋ยวผมโอนก่อนนะครับสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงิน True Wallet ไปที่ เบอร์ที่อยู่ในกรอบสีส้มตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการกรอกเลขอ้างอิงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะเลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาเยอะหน่อยนะครับผม เราจะเห็นคำว่ายืนยันและเราจะเห็นว่าตรงที่เขียนว่ายืนยันและยอมรับข้อตกลงนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ โอเคหากไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จำนวนเงินที่โอนก็คือ152 บาทถูกต้องนะครับผม และก็ จำนวน เครดิตที่ได้รับก็คือ152 เครดิตนะครับผมถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตดูตรงนี้นะครับผม เครดิตคงเหลือตอนนี้ของผมเป็น152 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปซื้อ APK กันเลยดีกว่านะครับ ให้กดแท็บตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ พอกดขึ้นมาแล้วก็กดซื้อ APK ถาวรนะครับผม ทีนี้ ผมก็จะเลื่อนไปหา APK ที่ผมต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา โอเค ผมจะซื้อตัวนี้นะครับผม เหลือตัวเดียวพอดีเลย เหลือชิ้นเดียวนะครับผม <laughs> ผมก็กดซื้อไปเลยนะครับ โอเค ผมก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ ถ้าหน้าเว็บแสดงหน้าต่างแบบนี้ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม สั่งซื้อสำเร็จ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราจะเช็ค APK ของเราได้ที่ไหนนะครับผม มันมีอยู่ 2 วิธีนะครับผม วิธีแรกให้เราเลื่อนลงมาก่อนนะครับผม นี่ไงครับ เราก็จะเห็น APK ของเราแล้วนะครับ ที่เราทำการสั่งซื้อไว้นะครับผม แล้วอีกวิธีก็คือให้ไปที่หน้าสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับผม กดขึ้นมานะครับ กดซื้อ APK ถาวรนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ ท่านผู้ชมเห็นแถบสีเหลืองนี้ไหมครับผมมันเขียนว่าคุณเป็นเจ้าของ APK ตอนนี้แล้วนะครับผม ทีนี้วิธีการที่เราจะเอา APK ออกมานะครับผม ให้เรากดตรงสร้าง APK ก่อนนะครับ เมื่อเรากดสร้าง APK แล้วก็จะแสดง หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ให้เรารอสักครู่นะครับผม อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ ถือว่าการสร้าง APK ของเราเสร็จแล้วนะครับผมให้สังเกตว่ามันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นปุ่มสีเขียวๆนี้นะครับผม ถ้าหากว่าเรารอนานเกินไปนะครับผมก็ให้กด refresh หน้าเว็บได้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับกด refresh หน้าเว็บนะครับรอบหนึ่งสองรอบนะครับผม เพื่อเช็คว่ามันจะเสร็จตอนไหนนะครับโอเคตามรูปตอนนี้คือผมทำการสร้าง APK เสร็จแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเราเลยนะครับผมเป็น APK ของเรานะครับผม และเราก็สามารถเอา APK ตัวนี้ไปแจกจ่ายให้ผู้เล่นของเราได้เลยทันทีนะครับเดี๋ยวผมลองกดโหลดดูนะครับ ผมก็จิ้มเข้าไปนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตา มันก็จะขึ้น pop-up ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับผมเราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยทันทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการData หรือ OBB นะครับผมให้ดู อันนี้ผมมันขึ้นว่าเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็กดติดตั้งหรืออะไรได้เลยนะครับผม ผมจะยังไม่ติดตั้งนะครับผมเพราะว่าขั้นตอนนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ สำหรับOBB กับ Data นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันจะมี ไฟล์หรือว่าแอปต่างๆที่จำเป็นนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมลองอ่านดูนะครับผมเข้าใจไม่ยากนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็น Data สำหรับเวอร์ชั่นเต็มนะครับผมส่วน ข้างล่างนะครับผม ข้างล่างเป็น Data สำหรับเวอร์ชัน Lite นะครับ มันจะมีข้อความบอกนะครับผมแต่ละอย่างนะครับผม OBB ก็มีนะครับนี่ไง มันก็จะมีนะครับเนี่ย สำหรับวิธีการ เปลี่ยนชื่อนะครับเนี่ยกดเข้ามาเลย กดเข้าไปมันก็จะมีข้อความบอกเรานะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาอ่านดูนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปขั้นตอนสุดท้ายกันก็คือ วิธีการ ตั้งค่า IP ของ APK เรานะครับผม เราก็ไปที่แท็บตรงเดิมนะครับผมให้ไปจากนั้นไปที่ หน้าควบคุมนะครับ ผมจะกดหน้าควบคุมเข้าไป ทีนี้ เนี่ยครับ ทีนี้มันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเว็บก็จะประมาณนี้ทีนี้ให้ไปดูที่การตั้งค่า IP นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับให้เราใส่ IP เซิร์ฟเรานะครับผม แต่ต้องแน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์ GTA ของเราได้ทำการเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นให้เราทำการกรอก IP เข้าไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมกรอก IP ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยพอร์ตนะครับผม ตามด้วยพอร์ตนะครับ พอร์ตเซิร์ฟผมจะเป็น 7777 นะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ 7777 ประมาณนี้นะครับผม โอเค สำหรับ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับผมตรงที่เขียนว่า รหัสผ่านเข้าเซิร์ฟนะครับผม ผมจะอธิบายก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีคนทำผิดค่อนข้างบ่อยนะครับผม ก็คือรหัสผ่านตัวนี้นะครับผมไม่ใช่รหัสผ่านผู้เล่นของเรานะครับ เป็นรหัสผ่านสมมุติว่าเราล็อกเซิร์ฟนะครับผมเราไม่ต้องการให้คนเข้ามาในเซิร์ฟเรานะครับผมเราก็ ไปตั้งค่า ในไฟล์ตัวเปิดเซิร์ฟนะครับผมว่ารหัสอะไรนะครับผม มันค่อนข้างที่จะ advance นิดหนึ่งนะครับผม ทีนี้เราก็มากรอกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ตรงกันนะครับผมสำหรับใครที่ว่ายัง ไม่ได้ล็อกเซิร์ฟนะครับผมไม่ได้ล็อกเซิร์ฟไม่ได้หมายถึงระบบล็อกอินนะครับ หมายถึงล็อกไม่ให้ใครเข้าเลยนะครับผม นะครับ ก็ไม่ต้องไปกรอกนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เพราะว่ามีคนเข้าเซิร์ฟไม่ได้ แล้วก็มาถามผมว่า ทำไมเข้าไม่ได้นะครับผมพอมาเช็คก็เขาไปกรอกตรงนี้มันนะครับผม สำหรับใครที่เผลอกรอกไปแล้วก็กดปุ่มแดงๆลบไปได้เลยนะครับผม โอเค ก็มากลับมาตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เราตั้งค่า IP เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวตรงข้างหน้านี้นะครับผมเพื่อบันทึก IP ของเรานะครับผมกดไปเลย เนี่ยครับ IP ของผมนะครับ IP ของผมผมบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ IP ของท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวเลขนะครับผม อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับผม ในตัวอย่างอันนี้เป็น IP ของผมนะครับ ที่เป็น ตัวอักษรนะครับ เป็นโดเมนนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นตรงสีส้มตรงนี้นะครับผมตรงสีส้มตรงนี้ ในบาง VPS มันมีการบล็อกไม่ให้ ระบบตรวจเช็คนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเซิร์ฟออนไลน์อยู่แต่ว่ามันอาจจะขึ้นแบบนี้นะครับผมอาจจะขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องสนใจนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยน IP ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ หลังจากที่ทำการซื้อ APK ไปแล้วนะครับผมแล้วก็เวลาเราแจก APK ไปแล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องโหลด APK ใหม่นะครับ ก็ระบบก็จะเปลี่ยนเป็น IP ตามที่เรากรอกในส่วนนี้นะครับผมเวลาเราจะเปลี่ยน IP เป็น IP อื่นนะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยน VPS หรือว่า โคโลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้จบนะครับAPK ที่อยู่กับผู้เล่นของท่านก็จะทำการเปลี่ยนให้ทันทีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมแถมอีกวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมเห็นมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผม ท่านผู้ชม เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเขียนว่า ตั้งค่าบัญชีนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะเห็นรหัสผ่านนะครับผมรหัสผ่านตรงนี้ให้เราทำการกรอกเป็นรหัสใหม่ของเราเลยนะครับผมง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านอะไรเราก็กรอกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นเปลี่ยนอีเมลนะครับเปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนอีเมลจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไป นี่นะครับเวลาเราต้องการที่จะเปลี่ยนอีเมลนะครับผม นี่เราก็แค่มากรอกอีเมลใหม่เราอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนอีเมลนะครับผมเวลาเราเปลี่ยนอีเมล ตัวระบบจะขอยืนยันก่อนนะครับว่าเราเป็นเจ้าของอีเมลตัวเก่าจริงหรือเปล่านะครับผมเวลาเราเปลี่ยนอีเมลเมลตัวเก่าเราต้องใช้ได้ด้วยนะครับ เมลตัวเก่าเราต้องใช้ได้ด้วยเพราะว่ามันจะต้องยืนยันลิงก์ก่อนนะครับทีนี้ถ้าเรา ต้องการเปลี่ยนอีเมลเราต้องกรอกดีๆนะครับผมเพราะว่าส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับต้องกรอกอีเมลใหม่ของเราให้มันถูกนะครับผม กรอกใส่ตรงนี้เลยนะครับ กรอกใส่ตรงนี้เลยแล้วก็กดบันทึกนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเช่านะครับผม ผมยังไม่ได้อธิบายเรื่องการเช่า APK นะครับผมก็ กดเมนูขึ้นมานะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเช่า APK นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นะประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเลือกวันได้เลยนะครับว่าเราต้องการจะเช่ากี่วันนะครับผม เห็นไหมครับ ผมมี APK 1.0.3.6 อยู่แล้วมันก็เลยไม่ขึ้นให้เราสามารถเช่าได้นะครับผมก็เป็น APK 1.0.3.7 ขึ้นไปเลยนะครับผมในที่นี้ ประมาณนี้นะครับก็เลือกวันเช่าได้เลยนะครับผม แล้วก็เติมสมมุติว่าเราจะเช่าเท่าไหร่เราก็เติมเครดิตเข้าไปให้มันเท่ากันกับ ค่าที่มันขึ้นตรงนี้นะครับนี่ครับเขียนว่ายอดชำระนะครับ เราก็แค่เติมเงินให้มันพอดีนะครับผมโอเคสำหรับวิธีการสั่งซื้อแล้วก็วิธีการเปลี่ยนรหัสอะไรต่างๆในเว็บนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้ายังไงถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ยังไงก็ รบกวนท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาถามในแฟนเพจนะครับแฟนเพจผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกดเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็ แฟนเพจก็จะมีการแจกโค้ดส่วนลดนะครับผมก็อาจจะมี 50% 60% นะครับผมค่อนข้างที่จะลดเยอะนะครับช่วงนี้ท่านผู้ชมก็เข้ามากดไลค์ในแฟนเพจได้เลยนะครับผม แล้วก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ต้องไปแล้วนะครับผมยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามานะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีวิดีโอต่างๆนะครับที่น่าสนใจนะครับผม เกี่ยวกับAPK นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทริคต่างๆหรือว่าสอนต่างๆนะครับผมอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย